เพื่อนๆกำลังมองหาและก็กำลังจะเปิดตัวละครโปรดอยู่หรือเปล่าครับ ผมขอแนะนำเจ้านี่เลย OverTopup Fanpage มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน เป็นบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานมากกว่า ห้า ปี และตอนนี้นะฮะก็มีโปรโมชั่นราคาเรทเพชรคุ้มๆตามภาพเลยนะครับ ใครสนใจผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิป ก็สามารถกดลิงก์เข้าไป และก็ขอให้ได้ตัวละครตามที่คุณหวังไว้นะครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ MaoGaming ครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำ คลิปอธิบายนะครับ หอคอย สิบขีดหนึ่งถึง สิบขีดเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่าผมต้องใช้เวลาอธิบายนานไหมนะครับ ก็เป็นชั้นสุดท้ายของ อันนี้คือสัปดาห์ที่สามแล้วนะครับ อ่ะเรามาดูกันแล้วก็จะค่อยๆอธิบายครับ สิบขีดหนึ่งเป็นยังไงนะครับ สิบขีดหนึ่งประมาณนี้ครับ เนี่ยประมาณนี้นะ ก็ แมปนี้เนี่ยเคยสู้ในอาทิตย์ที่แล้วแล้วเหมือนกันก็ไม่ได้ยากอะไรครับ เนี่ยครับผมเปิดมาด้วยการเอาตัวที่อ้าวแล้วทำไมมันมืดล่ะ <laughs> มันมันมืด ผมตัวเปิดด้วยการเอาตัว speed สูงมาอยู่ขวาบนนะครับแล้วก็เอาตัวน้ำแข็งปูทางแล้วใช้ลาวิยาไถระเบิดไปตามน้ำแข็งนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยโดน เลือดลดลงไปนะครับ รู้สึกว่า orb หรือว่า buff ของศัตรูใน map นี้คือถ้าศัตรู เลือดสูงมันจะมีอะไรสักอย่างต้องทำให้มันเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมจำไม่ได้นะแต่ว่านั่นแหละผมจำได้ว่ามันต้องทำให้เลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะดีนะครับ เลือดต่ำแล้วจะเดินสั้นอะไรสักอย่างเนี่ยครับจะใช้ท่าไม่ได้คือ เลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจะลำบากอะทั้งเราทั้งศัตรูด้วย เอ่อถ้าผมจำไม่ผิดนะ ดังนั้นถ้าจะให้ศัตรูมัน ลำบากก็ ทำให้เลือดมันสั้นๆไว้นะครับแล้วผมก็เอาตัวน้ำแข็งมาผลักตกแมปไปนะครับตัวนี้จะได้จบไปอีกไปฝั่งหนึ่งนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็คุมสถานการณ์ไปนะครับ ใช้ถังระเบิดเหมือนเดิมครับผม ไถไปให้มันระเบิดเหมือนเดิมครับ ส่วนทางฝั่งซ้ายนี่ก็ผมก็เอาแอดเนี่ยมา หลอกล่อมอนไว้ก่อนนะครับ เพราะเราจะเคลียร์ทางฝั่งทางฝั่งขวาบนก่อนนะครับ ไถไปเรื่อยๆครับใช้ไฟเผาไปเรื่อยๆปูพื้นไปเรื่อยๆนะ
行ってみな。
เนี่ยเห็นไหมมันจะเดินได้แค่ช่องเดียวเพราะว่าเลือดมันต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับมันโดนเงื่อนไขของด่านครับ ตัวนี้เลือดเยอะผมเอาลาวิยาผลักไปจบๆไปครับ ตัวนู้นน่าจะตีลาวิยาไม่ตายนะคิดว่า แอดก็ใช้ skill พระเอกหลบไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ ล่อมันมาที่อยู่ตรงกลางนี้นะครับ เก็บไพ่นะเพราะไพ่นี้มันจะทำให้เดินสองต่อแต่เราไม่ค่อยได้ใช้หรอก เปิดระเบิดควันครับ เตรียมที่จะปิดจ็อบศัตรูนะครับไอ้นี่มันกำลังจะทำอะไรแล้วมันก็โดนเผาตายก่อนคือมันจะชาร์จท่าแต่มันโดนเผาตายก่อน นะ ต่อไปก็ รอครับ หลอกล่อให้มอนมันเข้ามาที่ในหมอกครับ หลอกล่อให้มอนเข้ามาในหมอก อ่ะสว่างสักที อ่ะพอได้จังหวะมอนมันอยู่ตรงหมอกก็ระเบิดเลยครับ ระเบิดเลย หลอกล่อมันขึ้นไปอีกครับหลอกล่อมันขึ้นไปอีก
คือ วางแผนดีๆนี่คือแมปนี้ไม่ยากครับเพราะว่าทั้งผลักมอนได้ทั้งมีกับดักทั้งอะไรเนี่ย เพียงแต่ว่าเราต้องต้องเลือก ตัวละครที่ speed สัมพันธ์กับศัตรูนะครับ
ドイツをぶっ殺したい。
เนี่ยเราจะเลือกเอาตัวมาผลักหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับผลักจบไปแล้วนะครับ อ่าผมใช้เวลาแค่ เวลาอธิบายแค่ไม่กี่นาทีเนาะแต่ว่า ดังนั้นผมก็จะไปที่ สิบขีดสองต่อนะครับ สิบขีดสองก็จะเห็นว่าตัวละครที่ผมเอาไปลุยอ่ะมันก็ไม่ได้ต่างกันนะ step เหมือนเดิมครับเพราะว่าเราตีตรงๆไม่เข้าอยู่แล้วครับเราก็ต้องเอาตัวที่ เข้าทำแบบเนี้ยนะ map นี้ก็เป็น map ที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ก็ปวดหัวเหมือนกันเนาะมันเป็น map ที่แคบ ผลักศัตรูได้ก็จริงแต่ว่าศัตรูมันแน่หนาเออ <laughs> หนาแน่นไม่ใช่แน่นหนาเออแน่นหนาก็ได้หนาแน่นแน่นหนามากแล้วก็มันโจมตีเราทีเดียวตายกันหมดเลย นะไม่ว่าคุณจะเป็นแท้งอะไรก็คุณก็เอามาเขาอยู่อ่ะนะ ผมก็เลยใช้วิธีการ ใช้ถังระเบิดต่างๆให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะครับอันดับแรกฟ้าผ่าไปก่อนนะครับฟ้าผ่าตัวนี้ให้มันเลือดเหลือสามเหลือสามตัวเนี้ยเหลือไม่มากนะครับ เราใช้น้ำแข็งถ่วงเวลามันไว้ นะครับเพราะว่าศัตรูมันเดินแค่สองต่อก็มาถึงเราแล้วนะครับส่วนถังเนี่ยอดใจไว้ก่อนครับอดใจไว้ก่อน นี่ศัตรูมันจะมาโจมตีไอ้ไม้กั้นอยู่แล้วครับตามธรรมชาติของมันครับ ที่จะต้องระวังคือตัวแอดนะครับเพราะมันเดินไกลมากครับ ดีแล้วปูน้ำแข็งไว้ก็เลยทำให้มันเดินไม่ถึงเราในใน turn นี้ครับ ต่อไปครับเราก็จะระเบิดถังตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันก็จะเก็บ ตัวที่เลือดเหลือครึ่งไปได้ทั้งหมดนะครับ แล้วจะทำยังไงกับศัตรูที่เหลือใช่ไหมเราดูต่อไปครับ นี่ครับผมใช้ตัว ตัวเนี่ยครับตัวลุงเนี่ยนะครับปัดระเบิดควันนะเพื่อให้เขาตี miss นะครับไอแอดมันตี miss เพราะว่าเราคิดว่าเราเคลียร์ศัตรูหมดใน turn นี้ไม่ได้แน่ ยิงต่อไปครับเผื่อจะติดสถานะผิดปกติอะไรนะครับ ตัวแอดตัวนี้ก็ผลักมันลื่นตกไปจะข้างๆข้างหลังนี่คือผลักไม่ได้นะเนี่ยแต่ไอตรงที่มันเป็นทางยาวๆนี่เป็นต้นไปเนี่ยผลักได้แต่ข้างหลังเราเนี่ยผลักไม่ได้นะครับ
次は私の番。
แล้วเราก็ถอยหาจังหวะที่ เราจะไม่โดนตีตายนะเพราะว่าตัว น้องแท้งเนี่ยทำอะไรไม่ได้นะครับทำอะไรไม่ได้ผมกะว่าเออเอาไว้มาช่วยแชร์ damage ถ้าเกิดว่ามีตัวที่หลุดมาเผื่อจะไม่ตายนะครับ
อันนี้โชคดีที่น้องโดนแทงแต่ไม่ตายนะครับเออ อันนี้คือผลจากระเบิดควันครับทำให้เขาตี miss โอกาสตี miss แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ต้องพึ่งดวงด้วยนะ อ่านี่ก็เหมือนกันครับตี miss ครับ ทำให้เราโกงความตายไปได้ไม่งั้น game over ไปแล้วนะถ้าเราไม่ใช้ระเบิดควันในการหลอกล่อนะครับ
行ってみな。
หรือเราจะเอาแอดมันมาหลบหลีกก็ได้เหมือนกันนะครับอืมถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวลุงนะเออเอาแอดมาหลบหลีกแต่ว่าเอาแอดมาหลบหลีกก็จะระเบิดได้เอ้ยจะหลบได้แค่สองการโจมตีเนาะเออก็ต้องกะดีๆนะ
次は私の番。
อันนี้เราจะเอาตัวมา ยืนนะครับ
あれ？
เพราะว่าตอนนี้ เราไม่มีอะไรที่จะปิดศัตรูแล้วแล้วก็ลุงมาอยู่ข้างหลังเนี่ยเผื่อว่าจะมาใกล้ๆระเบิดนะครับเอาลุงไปพลีชีพกับระเบิดนะครับ เนี่ยเอาไฟตอดเพราะว่าเรา อ่าพลีชีพไม่ทันเนี่ยเพราะว่าลุงโดนตีตายไปก่อนนะ แต่อย่างน้อยก็ดึงมอนไปได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราเอาน้องมาแท้งนะครับ
うちは
ผมจำไม่ได้ว่าด่านเนี้ยมันมีเงื่อนไขทำให้เราแข่งเป็นพิเศษอะไรสักอย่างนะผมจำไม่ได้ผมถึงเอาตัวน้องมาแท้งนะครับเออแต่จะเห็นว่าน้องแข็งมาก
本気だよ。
เฉพาะด่านนี้นะมันมี มันมีออฟอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับของด่านนะ
次は私の番。
ปึ๊บ
あれ？
ถังนี้เอาไว้ทำไมครับ
ぼーっとしてんじゃないよ。
ถังนี้เอาไว้ทำไมผมเสกมาทำไมครับ ผมเสกมาแล้วก็ผลักไปครับ เรียบร้อยครับเหลืออีกตัวหนึ่งฮะ โดนไฟเผาตายครับ ไอตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เหลืออยู่นะฮะเลือดเต็ม จะทำยังไงกับมันเดี๋ยวรอดูนะครับ อืมผลักมันไปครับอย่าให้มันเข้ามาถึงตัวเราครับ
あれ？
ぼーっとしてんじゃないよ。
ベラが強くなった。
อย่าให้มันเข้าถึงตัวเรานะฮะ
了解。
เพราะไม่รู้ว่าเราโดนทีเดียวตายหรือเปล่าโดนระเบิดก็คิดว่าไม่ตายนะครับ เผาไปเรื่อยๆครับ
本気だよ。
เผาไปเรื่อยๆ
私に任せて。あれ？
任せときな。
ベラが
นี่เอาระเบิด
肩慣らしは十分だ。
เอาระเบิดมากั้นนะครับคือระเบิดเนี่ยไม่ใช่เอามาระเบิดก่อนนะเราเอามากั้นก่อนให้มันเดินมาหาเรา
了解。
うちは
เข้าเข้ามาถึงเราช้าครับ
本気だよ。
อ่าพอได้จังหวะก็ระเบิดใส่มัน แล้วยังไงต่อ ปูน้ำแข็งเตรียมครับเตรียมทำทางด่วนครับ
私に任せて。あれ？
ぼーっとしてんじゃないよ。
แล้วก็น้องลาวิยาผู้ผลักได้ทุกๆเทิร์นอยู่แล้วนะครับก็ลงทางด่วนไปครับ เป็นอันจบพิธีผิดจ็อบปิดจ็อบนะครับผม
あんたの狙い通りだ。
อ่า สิบขีดสองนะ สิบขีดสองยังเวลายังพอมีนะครับเราจะไปที่สิบขีดสามกันเลยนะครับ สิบขีดสามคืออะไรนะ สิบขีดสามนี่ค่อนข้างจะปวดหัวนิดนึงนะครับ ค่อนข้างจะปวดหัวนิดนึงผมอธิบายแผนที่ก่อน สิบขีดสามเนี่ยมันจะมีแผนที่ที่ใหญ่มากนะครับเราจะสามารถ ที่จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราสามารถที่จะวนไปข้างบนก็ได้นะครับลงไปข้างล่างแล้ววนมาอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะมาตั้งฐานที่มั่นอยู่ทางซ้ายล่างก็ได้ แรกๆคือผมลองไปซ้ายบนเนี่ย ก็ ยืนหยัดให้มันเป็นคอกดตรงนี้พอได้อยู่นะครับแต่ว่าพอบางจังหวะเนี่ย มอนมันก็วิ่งอ้อมไปทางนู้นนะครับแล้วมันไกลมากจน หมด turn นะครับหมดสิบห้า turn game over นะครับแล้วก็ข้างข้างล่างเนี่ยเราก็ติดแอดจะไปผลักมันอะไรข้างล่างเนี่ยมันก็ติดแอดที่มันเดินมา จ้วงเราก่อนนะ speed มันสูงและเดินไกลนะครับส่วนพื้นที่อื่นๆเนี่ยผลักไม่ได้นะตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะเป็นขอบผลักไม่ได้เลยที่ผลักได้คือตรงนี้สรุปคือ map นี้เราผลักมันไม่ได้ จบเรื่องการผลักตกไปนะครับ ทีนี้พอผลักไม่ได้เนี่ย เราเลยต้องใช้วิธีการเดิมคือใช้ไฟเผา burn ไปเรื่อยๆไฟเผา burn ไปเรื่อยๆแล้วก็ สิ่งที่ต้องระวังคือเราจะต้องระวังตัว ที่เป็นนี่ครับน้ำแข็งเนี่ยมันใช้น้ำแข็งหล่นใส่หัวเราไกลๆได้นะครับแล้วก็ไอตัวหน้าสุดเนี่ย speed สูงมากยิงไกลมากนะครับไอตัวเนี้ยผมก็เลยเอาตัว น้องอบิสนะครับใช้ท่าหลับไปนะครับ สอง turn นะครับน้องหลับไปสอง turn แล้วผมจะทำยังไงต่อเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไอพวกนี้มันก็จะเดินมาเรื่อยๆนะเราต้องระวังไอตัวแอดเนี่ยที่มันจะวิ่งไกลนะครับ ผมก็จะเราเอาแอดเรามารอนะครับเผื่อไอตัวนี้มันหลุดมา เผื่อตัวแอดหูแมวนี่หลุดมาแล้วก็เอาตัวธนูเนี่ยมาวางกับดักมาช่วยทำให้ศัตรูมันมาถึงตัวเราช้านะครับ อ่าพวกนี้มันก็จะเริ่มมาหาเราเรื่อยๆนะครับเนี่ยเอาแอดรับ เอาแอดรับไปแล้วก็ค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบมานะเพราะข้างหลังก็เข้าแล้วนะข้างหลังก็เข้าแล้ว เออยิงทำให้มันเดินสั้นติดพิษอะไรก็ว่าไปนะแล้วแต่ว่าเรามีตัวอะไรนะครับ ตอดไปเรื่อยๆครับ แอดรับแอดรับ อ่าแล้วก็อย่าให้หมดนะครับสังเกตดีๆไอตัวนี้ตื่นแล้วนะครับ เริ่มทะลักครับ อันนี้ผมใช้แล็กนาล็อกครับ จะเห็นว่าเลือดศัตรูจะหายไปกันเกือบครึ่งทุกตัวเลยนะครับซึ่งเป็นนักแล็กนาล็อกขั้นสองนะ แล็กนาล็อกขั้นสองนี่คุณจะต้องเลเวลสูงหน่อยนะเออผมจำไม่ได้ว่า ขั้นสองหรือขั้นสามไม่แน่ใจนะคุณจะต้องเลเวลสี่สิบอ่ะ ซึ่ง ปกติแล็กนาล็อกเนี่ยน่าจะเป็นขั้นสามนะเออปกติแล็กนาล็อกเนี่ย damage มันจะพันหนึ่งมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะแล้วก็พอคุณอัปเกรดเป็นขั้นสองก็จะพันห้าใช่ป่ะ แต่ว่าขั้นสามเนี่ยมันจะพันห้าแล้วก็บวกเปอร์เซ็นต์ของศัตรูอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คิดคิด damage จากเลือดศัตรูสามเลือดศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นใน map หลังๆเนี่ยที่ศัตรูมันเลือดเยอะมากเนี่ย เราก็จะใช้อันนี้จะมีประโยชน์มากแต่ว่าจะปลดล็อกได้เมื่อเลเวลสี่สิบนะครับ พอผมใช้ปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าต่อศัตรูไปได้เยอะเลยแล้วก็ผมจะ พยายามทำให้ตัวน้ำแข็งตายก่อนเพราะว่ามันเป็นตัวที่ยิงไกล ทำให้เราแบบโดนล้วงหลังได้ง่ายนะครับแต่มันก็ยังมาไม่ถึงรัศมีของเราเนี่ย เราก็พยายามที่จัดการกับตัวที่มันเร็วๆก่อนพวกแอดทั้งหลายครับผลักไปให้มันชนกัน นะ ค่อยๆกะระยะไปเรื่อยๆครับกะระยะแล้วก็ถอยๆไปเรื่อยๆ ระหว่างนี้มันก็โดนกับดักมั่งโดนอะไรมั่งอันนี้โชคดีผมโดนแล้วก็ไม่ตายนะครับ ใจหายใจคว่ำเหมือนกันนะ เพราะเราตายได้แค่สองตัวแล้วทุกตัวมีความหมายครับตัวธนูนี่ก็เป็นธนูกิกี้ธรรมดาธรรมดานะ common ธรรมดาเนี่ยครับอันนี้ผมใช้แหวน teleport teleport มาหาตัวเพื่อนนะครับ ผมได้แหวน teleport มาจากไหนจำไม่ได้ขออภัยแต่ค่อนข้างมีประโยชน์ใช้ได้ ครั้งเดียวในการต่อสู้ก็จริงแต่ว่าค่อนข้างมีประโยชน์ในสถานการณ์คับขันนะครับ นี่ก็โดนยิงแต่ไม่ตายก็โชคดีเหมือนกันนะครับ
うちは
อ่า
本気だよ。
ตอนนี้ก็จะเริ่มเป็นคอขวดแต่ศัตรูก็เยอะครับ จะทำยังไงล่ะครับเดี๋ยวรอดูครับว่าผมจะทำยังไงฮะ ผมก็เอาแอดมากันเหนียวมาอยู่นี่ครับนี่ครับ รับไอตัวนี้ครับ รับการโจมตีตัวนี้ฮะ
うちは本気だよ。
น้องเบอรี่ก็ step เดิมครับใช้ไฟ ไฟ wall ลงตรงที่ถนนตรงบันไดพอดีครับ แล้วหลังจากนั้นครับ ไอตัวนี้ก็มาติดน้ำแข็งพอดีนะไอตัว ไอตัวน้ำแข็งมาติดกับดักพอดีโชคดีถ้ามันไม่ติดกับดักเนี่ยมันอาจจะเดินมาใกล้ๆแล้วใช้เวทใส่เรานะเราก็อาจจะตายก็ได้นะ game over ก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นตัวแรกที่พลีชีพตายไปนะครับแอดนะครับแล้วก็หวังว่าจะไม่มีตัวที่สองจะได้ไม่ game over นะครับ ไอ้พวกนี้ก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทะลักแล้วนะครับ
うちは
เราก็เผาไปครับ
本気だよ。
เผาไปเออมีกับดักมีอะไรนะ
うちは本気だよ。
ผมก็เอาถังเนี่ยมาหาอุดนะครับถ้าเกิดว่าศัตรูมันโดนถังปิดไว้นะครับมันจะมีอยู่สองอย่างศัตรูจะอยู่นิ่งหรือศัตรูจะอ้อมคือถ้าเกิดว่าศัตรูมันมีช่องทางอื่นที่จะมาหาเราได้ศัตรูมันก็จะอ้อมไปช่องทางนั้นแต่บังเอิญอันเนี้ยมันไม่มีช่องทางไหนแล้วมันเลยนิ่งครับ พอมันนิ่งปุ๊บมันก็โดนพิษโดนไฟอะไรเราโจมตีฟรีนะครับ
うちは本気だよ。
สิ่งที่ต้องระวังคือไอ้ตัวขาวข้างหลังเพราะมันโจมตีไกล
うちは
ตอนนี้ผมเปลี่ยน turn ไปเรื่อยๆครับแล้วก็จำนวน
本気だよ。
turn ก็กำลังจะครบสิบห้า turn แล้วผมจะทำอะไรรอดู
うちは
ผมรอให้แร็กนาร็อกมันมาอีกรอบหนึ่งครับ
本気だよ。
เพื่อที่จะจัดการกับตัวสีขาวพอตัวสีขาวสีขาวไม่อยู่แล้วเนี่ยผมก็โล่งใจแล้วมีตัวระยะไกลน้อยแล้วไอ้ตัวนี้มันตัวไม่ไกลมากนะครับตัวสีดำเนี่ย ผมก็วางกับดักกันเหนียวครับเผื่อมันจะหลุดมาครับ แล้วมันก็หลุดมาจริงๆครับแต่มันก็โดนไฟเผาตายคากับดักนะไอ้ตัวนี้ก็โดนไฟเผาตายเหมือนกันเป็นอันปิดจ็อบ นะสิบขีดเท่าไหร่ สิบขีดสามใช่ไหมครับ โอเคผมหยุดสิบขีดสามไว้ตรงนี้ดีกว่าเพราะมันสิบห้านาทีแล้วนะเอาเป็นสิบขีดหนึ่งถึงขีดสิบขีดสามแล้วกันส่วนสิบขีดสี่กับสิบขีดห้าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายที่คลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์บอกด้วยว่าดูถึงคลิปนี้และได้ใช้งานเทคนิคอะไรอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ผมจะได้เอาสิบขีดสี่ สิบขีดห้ามาลงให้ท่านผู้ชมดูกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ